สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะกลับเข้ามาเปิดครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิกกี้มีเมนูมานำเสนอนะคะหนึ่งคือเมนูทอดมันหมูนะคะ อันนี้วิกกี้ชอบมากเลยนะคะ เป็นเมนูที่คุณยาย request มาสองนะคะ เป็นเมนูไก่ผัดพริกเผานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ แต่ว่าอาจจะมีวัตถุดิบที่ขาดขาดหายหายไปบ้างนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านเพื่อนๆคนไหนฝนตกบ้างเอ่ยวันนี้บ้านวิกกี้ตกหนักมากเลยค่ะวิกกี้หาวัตถุดิบได้เท่าที่มีนะคะ เพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเมนูแรกของเรานะคะก็คือไก่ผัดพริกเผานะคะวิกกี้ใช้น่องสะโพกนะคะในการผัดนะคะแล้วก็จะมีพริกเผานะคะแล้วก็วิกกี้จะใส่ต้นหอมนะคะแล้วก็พริกหยวกนะคะมีกระเทียมนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเมนูที่หนึ่งนะคะส่วนเมนูที่สองเนี่ยวิกกี้ใช้หมูสับหรือหมูบดก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเนาะแล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะเอ่อถั่ว ถั่วฝักยาวซอยซอยนะคะแล้วก็ไข่ไก่นะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกันอีกทีนะคะวิกกี้ไม่มีใบมะกรูดนะคะวันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปดูวิธีการหมักทอดมันกันก่อนละกันนะคะเดี๋ยววิกกี้จะทำทอดมันเป็นเมนูแรกนะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูวิธีการหมักทอดมันหมูกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆวิกกี้จะใส่พริกแกงเผ็ดไปนะคะ เอ่อน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย เอ่อแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะหมักไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ หมักไม่ยุ่งยากนะคะ อ่าแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่ารสเขาเป็นยังไงก็พอหมักเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทอดชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขยำเขาให้เข้ากันนะคะวิกกี้ใช้พริกแกงเผ็ดไม่มากนะคะเพราะวิกกี้อยากทานแบบว่ากำลังเผ็ดแบบนัวๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ขยำเขาจนเหนียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะวิกกี้ขอขยำให้เขาจนเหนียวก่อนเนาะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะหมูของเรานะคะก็เริ่มเซ็ตตัวเหนียวแล้วนะคะวิกกี้ก็จะใส่ ถั่วฝักยาวซอยลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววิกกี้จะลองทอดชิมดูสักหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็ จัดการได้เลยค่ะเสียดายไม่มีใบมะกรูดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราปรุงอร่อยก็ใช้ได้เนาะเพื่อนๆเนาะมั่นใจจังเลย <laughs> ปรับสูตรกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะมีอะไรก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะไม่ต้องไป ซีเรียสมากมายนะคะเพื่อนๆ พริกแกงหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ทอดมันหมูของวิกกี้นะคะเดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยววิกกี้จะลองทอดชิมสักหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ อ่ เดี๋ยวลองก่อนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววิกกี้จะมาบอกนะคะรสชาติพอดีหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆคะวิกกี้ลองชิมดูแล้วนะคะรสชาติออกมาค่อนข้างที่จะอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดกว่านี้นะคะเพื่อนๆสามารถใส่พริกแกง มากเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะคะเพื่อนๆตอนนี้วิกกี้ต้องทอดเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอร่อยจริงๆค่ะสูตรนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเครื่องเคียงจะไม่ครบแต่ก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะต่อด้วยเมนูที่สองนะคะ ไก่ผัดพริกเผาค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดให้กระเทียมหอม โอ้ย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  แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่พริกเผากันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ กระเทียมหอมแล้วนะคะใส่พริกเผาลงไปเลยค่ะ วิกกี้ใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าไม่พอไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ผัดพริกเผาเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้พริกเผาของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อ่า วิกกี้ยังไม่ปรุงนะคะเพื่อนๆวิกกี้จะผัดเขาให้แตกก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาใส่ไก่กันค่ะ โอเคค่ะใส่ไก่เลยค่ะ วิกกี้หั่นไก่ชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาผัด เขาพอเวลาเขาหดมันจะได้ชิ้นเหลือชิ้นที่น่าทานนะคะไม่เป็นชิ้นเล็กแล้วก็ไม่ทำให้เขาแตกนะคะ อ่า เดี๋ยวผัดไก่ก่อนเลยนะคะให้สุกนะคะเพื่อนๆ อ่าให้เขาเซ็ตตัวหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยปรุงที่หลังนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอไก่ให้สุกนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้หอมพริกเผามากเลยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ขอผัดไก่ให้สุกอีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาปรุงกันนะคะ ไก่ของวิกกี้ก็เป็นแบบว่าชิ้นใหญ่สวยเลยนะคะเพื่อนๆ หอมมาก อ่าเดี๋ยวผัดเขาให้สุกอีกสักหน่อยนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ ไก่เขาสุกได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยววิกกี้ขอใส่น้ำมันหอยก่อนนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะคะเพื่อนๆเอ่อเมนูนี้วิกกี้จะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าพริกเผาเขาค่อนข้างที่จะหวานแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมนะคะเพื่อนๆปรุงรสและชิมนะคะ วิกกี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำหรือไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะคะอันนี้ก็คือน้ำจากไก่แล้วก็มันไก่มันออกมานะคะเพื่อนๆชิมรสค่ะเพื่อนๆค่ะว่าได้ที่หรือยังเนาะ ค่ะรสชาติของวิกกี้พอแล้วนะคะวิกกี้ไม่เติมน้ำตาลนะคะเพราะว่าหวานอยู่แล้ววิกกี้ใส่พริกหยวกลงไปผัดนะคะอืมให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยใส่ต้นหอมนะคะ เมนูนี้ทำไม่ยากค่ะแต่อร่อยข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะพริกหยวกของวิกกี้สุกแล้วนะคะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะทำง่ายๆค่ะเป็นเมนูที่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ไก่ชิ้นใหญ่ๆน่าทานเลยนะคะตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ น่าทานมากๆทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ เกินคำบรรยาย นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นทอดมันค่ะ อ่าโอเค ค่ะเพื่อนๆค่ะวิกกี้ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะสองเมนูน่าทานมากเลยนะคะเมนูทอดมันของเรานะคะก็ปรุงง่ายๆนะคะแล้วก็อร่อยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะหอมพริกแกงนะคะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะส่วนไก่ผัดพริกเผานะคะรสชาติละมุนลิ้นมากเลยนะคะไก่ก็นุ่มๆค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่วิกกี้แนะนำนะคะและก็เป็นเมนูที่เปลืองข้าวอีกเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเย็นนี้วิกกี้เรียบร้อยแล้วนะคะมีเมนูที่ถูกใจแล้วนะคะเตรียมทานข้าวนะคะพร้อมกับฝนตกฉ่ำๆเลยนะคะเพื่อนๆจะทำอะไรทานกันดีคะเย็นนี้ถ้ายังไม่มีเมนูที่ให้เลือกนะคะก็สามารถทำตามวิกกี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้วิกกี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณจากใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆวันนะคะทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ไก่ผัดพริกเผานะคะ เพื่อนๆค่ะน่าทานมากเลยค่ะ ทอดมันหมูนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายๆนะคะ สามารถทำเองได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย